สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่าโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงสักครู่นะคะ โอเคอ่าเสียงมาแล้วนะคะอ่า วันนี้จะบอกเลยว่าใครที่สนใจเรื่อง Instagram นะคะ ถ้าวันนี้อยู่จนถึงจนจบนะ บอกเลยว่าคุณนี่แบบจะเข้าใจอะแล้วจะสามารถที่จะไปทำบน Instagram เพราะว่าโค้ชแอ้เนี่ยเอาเนื้อหาที่วันนี้นะคะ เอามามาจากในคอร์สเนาะคือในคอร์สเนี่ยจะมีประมาณสัก สิบ วิธีนะคะ ที่ในการปั้น ไอ จี ทำยังไงให้แพงทำยังไงให้ดูแพงเนี่ยคือมี สิบ วิธี แต่วันนี้โค้ชแอ้เนี่ยเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ ห้า วิธีแบบฟรีๆเนาะใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับโค้ชแอ้ด้วยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเนาะฝนตกก็แอบกังวลนะเอ๊ะแบบอินเทอร์เน็ตจะเป็นยังไง เพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่คอนโดนี่จะมีปัญหาค่อนข้างมีปัญหานิดนึงเนาะในช่วงแบบว่า prime time แล้วก็มาช่วงทุ่มกว่าๆอ่าโอเค เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะว่าวันนี้เนาะทั้งหมด ห้า trick ที่วันนี้โค้ชแอ้เอามาให้กับทุกๆคนในการที่จะปั้น Instagram เนี่ยวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ โอเค อ่ะ การเริ่มต้นนะคะบน Instagram ยังไง คือโค้ชแอ้จะบอกกับทุกๆคนเลยว่าโค้ชแอ้เนี่ยไม่มีพื้นฐานในการทำกราฟิก ไม่มีพื้นฐานในการทำแบบ รูปแต่งรูปเลยนะคะ เพราะว่าคือปกติเนี่ยโค้ชแอ้เรียนเนาะ เรียนก็เรียนวิศวะใช่ไหม แล้วก็มาทำออนไลน์เนี่ยคือแบบว่ามาเริ่มต้นจากศูนย์ คือโค้ชแอ้เลยแบบเป็นคนที่บอกว่าโค้ชแอ้เข้าใจว่าวิธีการเนี่ยคือเราอยากจะมี การที่เราจะขายของบน Instagram เนี่ยใครเคยเป็นคนนั้นบ้างเออมองดูแล้วเราไปดูในแบบอย่างเช่นเราเคยอยากจะแบบดูแพงอะแบบแบรนด์อื่นอะไรประมาณนี้ส่วนมากอะแบรนด์ใหญ่ๆเขาจะทำไงเขาจะต้องมีธีมเขาจะต้องมีสีเขาจะต้องมีแบบ mood and tone หลายๆอย่างใช่ไหมคะซึ่งอันเนี้ยโค้ชแอ้บอกเลยว่าในคอร์สเนี่ยโค้ชแอ้เนี่ยคือคืออยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนมากๆเลยว่า trick ต่างๆนะโค้ชแอ้เนี่ยจะบอกเลยว่ารวมให้หมดเลยเนาะในคอร์สนะ อ่าตอนนี้กำลังมีราคาพิเศษนะแอบแอบโฆษณาเพราะว่าตั้งใจมากๆแล้วก็ค่าคอร์สถูกมากๆเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองนะ ก่อนวันที่เก้าเดือนเก้านะแล้วก็วันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นเริ่มนะเริ่มแล้วนะเริ่มเริ่มบทเรียนแรกแล้วนะคะโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าถ้าวันนี้เราเป็นมือใหม่เลย เรามาเริ่มปั้น ไอ จี ของเราตั้งแต่ศูนย์วันนี้เราควรจะรู้อะไรบ้างอ่าจากสิบวิธีนะคะวันนี้โค้ชแอ้มาให้ทุกคนนะห้าวิธีนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยนะคะอ่ะ อันดับแรกนะคะที่คุณต้องรู้เนาะถ้าคุณจะทำสำคัญมากๆเลยคือตอนแรกเนี่ยโค้ชแอ้เนี่ยก็ไม่ค่อย get idea นะเรื่องเกี่ยวกับการทำแบบ Instagram เอ๊ะเราจะทำยังไง มันจะทำยังไงให้มันดูแตกต่างแล้วก็ทำยังไงให้มันดูแพงแล้วก็คือคนเนี่ยเขาสนใจ เขาเข้าใจเรา อาจจะบอกโค้ชแอ้จะบอกก่อนว่าถ้าเทียบกับตัว TikTok นะกับ ไอ จี เนี่ยคือยอดฟอร์เนี่ยคนฟอร์เนี่ยมันจะช้าพอๆกับ Facebook แต่เวลาที่เราจะทำเพราะว่าบน ไอ จี บน Instagram เนี่ยคือกลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่เขาจะเป็นกลุ่มลูกค้าของเราเขาจะมีอะไรค่อนข้างมีกำลังซื้อ มันเหมือนเป็นการที่เรา community เราพยายามสร้างแบรนด์อะไรบางอย่างของเราให้กับคนที่เขาจะมาซื้อเขาซื้อความอะไรเขาซื้อความที่เป็นไลฟ์สไตล์เราถ้าวันนี้เราอยากจะขายของแพงเราต้องมีไลฟ์สไตล์อะไรให้กับคนดูมีไลฟ์สไตล์อะไรให้กับ follow ของเรานะคะซึ่งข้อแรกเลยเนี่ยสำคัญมากๆก็คือการที่คุณต้องปั้นโปรไฟล์อ่าสำคัญเลยนะคะคืออันดับแรกเนี่ยก็คือ โปรไฟล์ของคุณเนี่ย ขนาดของรูปนะคะคือถ้าจะเอาให้แพงเลยนะคือขนาดมันอยู่ต้องอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบคูณเก้าร้อยหกสิบนะคะก็คือวันนี้ถ้าคุณอยากจะให้ธีมของคุณเนี่ยใน Instagram ของคุณเนี่ยดูดีดูแพงอ่ะ อันเนี้ยคุณต้องทำยังไงคุณต้องทำธีมให้มันดูแบบว่าเข้ากันกับตัวโพสต์ของคุณอ่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญโปรไฟล์ของคุณเนี่ยคุณจะต้องใส่ชื่อเป็นชื่อแบรนด์ชื่อยี่ห้อชื่อสินค้าของคุณคือทำให้คนเขาเห็นว่า ไอตัวอย่างเช่นวันนี้โค้ชแอ้ออกมาสอนอะไรออกมาทำอะไรเกี่ยวกับในการเนี่ยออกมาสอนเนี่ยในการทำไลฟ์ทำสอนอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่า วันนี้เราเนี่ยมาเป็นเราเป็นโค้ชแอ้เนาะหลายๆคนก็จะเรียกคือโค้ชแอ้แล้วก็สอนมาสอนอะไรเกี่ยวกับ multi-platform คือโค้ชแอ้เนี่ย ตั้งใจว่าปีนี้นะคะโค้ชแอ้จะสอนทุกแพลตฟอร์มให้กับทุกๆคนเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะว่าเพราะมันจำเป็นถ้าวันนี้เราเป็นคนใหม่แล้วเราต้องรู้อะไรบ้างคือตอนแรกเนี่ยก่อนหน้านี้มีคนถามโค้ชแอ้เยอะมากคือ เราจำเป็นจะต้องทำแค่แพลตฟอร์มเดียว ใช่ไหม ใช่เมื่อ สอง ปีที่แล้ว คุณสามารถที่จะอยู่ใน Facebook อย่างเดียว โดยที่คุณไม่ต้องกระโดดมา TikTok หรือมาโบดมากระโดดบนที่ Instagram อ่าแต่วันนี้คือมันต้อง the must เลยอ่ะ คุณต้องอยู่ในทุกๆช่องทางเพื่ออะไร เพื่อว่าเวลาคนที่ คน เขาเรียกว่าข้อดีของแต่ละแพลตฟอร์ม ถ้าวันนี้คุณอยู่ใน ไอ จี ตอนนี้ ไอ จี อะไรมา ไอ จี Reels แล้วก็บอกข่าวกับทุกคนเนี่ยนะ เดี๋ยวอนาคตนะ Facebook Reels ก็จะมีมา คือแบบตลาดแบบว่าแบบคอนเทนต์สั้นๆเนี่ยคือมาเลย เพราะยิ่งเราฝึกใน TikTok ปุ๊บเนี่ย คือเราสามารถที่จะไปลงได้หลายๆแพลตฟอร์ม เพราะว่าเขาเห็น Facebook เขาเห็นเรื่องการเติบโตใช่ไหมคะ เติบโตว่าเนี่ยในแต่ละช่องทางเนี้ย อันเนี้ยบน Instagram มีอย่างนี้ บน TikTok มีอย่างเงี้ย คือบอกเลยว่าคุณเนี่ยมาถูกทางแล้ว มันอาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะ ถ้าเทียบกับคนที่อยู่ในยุคเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วที่มาทำออนไลน์ เขาอยู่ในแพลตฟอร์มไหน เขาก็เป็นเจ้าตลาดในตอนนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราเป็นมือใหม่แล้วมาลงมือทำตอนนี้ ทุกคนต้องเริ่มจากอะไร ต้องเริ่มจากจากที่โค้ชแอร์บอกไปก็คือใน ไอ จี Reels แล้วก็ในบน TikTok ด้วยนะคะอ่ะแต่วันนี้เรามาพูดเรื่องของ ไอ จี ก่อนนะคะ ก็คืออ่ะโอเค พอเราทำโปรไฟล์ของเราให้ดูแพงแล้วใช่ไหมคะ คือมันมันเหมือนแม้เราจะเป็นคนใหม่อะเราก็สามารถทำอะไรสร้างความน่าเชื่อถือได้ ชื่ออันนี้นะคะโค้ชแอร์จะบอกเลยว่าคุณต้องใช้เป็นชื่อแบรนด์ของคุณนะอ่าอันนี้เป็นชื่อแบรนด์โปรไฟล์ของคุณ รูปอ่ารูปขนาดต้องพอดี หรือใครที่เป็นแบรนด์ก็ให้ใส่โลโก้ของแบรนด์ของคุณ แล้วก็ชื่อแบรนด์อ่าอันนี้ชื่อแบรนด์ก็ต้องใส่มานะคะ ถ้าใครที่เป็นแบรนด์เนาะหรือชื่อสินค้าอ่าอันนี้ใส่มารวมถึงคุณต้องคุมโทนของคุณด้วย คุมโทนสินค้าของคุณทำให้มันดูแพงอ่าอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ โอเค ถัดมาอันที่สองนะคะที่คุณต้องทำเลยนะคะ ก็คือ ไอ จี name อ่า ไอ จี name สำคัญอะไร ควรเป็นชื่อที่คนสามารถจดจำและก็ค้นหาได้ง่ายนะคะอ่าอันนี้คืออะไร อย่างเช่น วันนี้คุณมาทำอะไร คุณเป็นร้านขายอะไร คุณมาให้บริการอะไร คือไอ้ตรงเนี้ยเป็น ไอ จี name ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น อย่างเช่นวันนี้โค้ชแอร์สอนอะไร สอนยิงแอด สอนทำ personal branding อ่ะเราก็ใส่มา เพราะอะไรรู้ไหมคะว่ามันจะช่วยเวลาที่คุณมี ไอ จี name ของคุณเนี่ย คือถ้าไปอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ย มันจะทำให้คนเนี่ยเขามองเห็นคุณในทุกๆ เขาเรียกว่าอะไร ในทุกๆ area เลย อันนี้คือสำคัญมากๆ ทุกคนต้องเริ่มจากการที่คุณมีชื่อ ชื่ออะไรที่ต้องจดจำง่าย แล้วก็สื่อสารของแบรนด์ของคุณอย่างเช่น อันนี้คือเคล็ดลับที่โค้ชแอร์ใช้นะ โค้ชแอร์เคยตั้งชื่อ ไอ จี อันนึงเนาะ เป็น ไอ จี แบบ ลอง test ดูอะไรอย่างเงี้ย ใช้คำว่า ซี อี โอ จุดแล้วก็แบรนด์ หรือใช้คำว่า Official แล้วก็ตามด้วยแบรนด์ ทุกคนรู้ไหมคะว่าแบบคนมา follow เยอะมากเลย follow เยอะกว่าในเพจนี้อีก ในในในของ ไอ จี ตัวนี้ ไอ จี Business ตัวนี้อีก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าชื่อ ถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของแบรนด์ คุณเป็นเจ้าของสินค้า คุณต้องใส่ชื่อของคุณ ซี อี โอ อ่ะ ชื่อ Official ของคุณ อ่ะ ให้มันเขาเรียกว่าอะไร ให้มันสามารถที่จะดึงดูดคน แล้วเขาก็จะได้รู้ว่า อ๋อ คนนี้เป็นตัวมีตัวตนจริงๆ แล้วเขาเป็นคนที่ทำแบรนด์จริงๆ คือ เวลาคนที่ดูเนี่ย เวลาที่เราเนี่ยจะไปซื้อสินค้าอะไรบางอย่างใน Instagram ใช่ไหมคะ เราจะต้องรู้เลยว่าคนนี้เขาเป็นใคร เขาเป็นเขาขายอะไร เขาสื่อสารอะไร เขาต้องการจะ เขาต้องการจะมาให้อะไร คุณต้องมองว่าวันนี้ที่คุณมาทำคอนเทนต์บน Instagram เนี่ย คุณจะมาให้อะไรกับคน เหมือนกันทุกแพลตฟอร์ม ถ้าวันนี้เรารู้แล้วว่า อ๋อ อย่างเช่นใครเป็นที่เป็นแม่ค้าออนไลน์อย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ คุณมาสอนคนทำออนไลน์มือใหม่ สอนการขาย สอนการสร้างตัวตน อย่างเงี้ย คือก็เหมือนเราต้องให้อะไรกับคนเขาก่อน แล้วเขาเดี๋ยวเขาจะติดตามคุณเอง อันนี้คือ ในโลกออนไลน์ต่อไปเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่มาเริ่มสร้างตัวตนอย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณต้องยังไง คุณต้องให้ก่อน คนเขาจะต้องรู้สึกว่าเขาติดหนี้บุญคุณคุณอะเขารู้สึกว่าเขาทำแล้วแล้วมัน work เขาทำแล้ว work ไม่ work อย่างเงี้ย แล้วพอเขาทำแล้วมันโอเค อ่ะ อันนี้เขาก็เลยต้องไปต่อ ถัดมานะคะ อ่ารอเรารู้แล้ว เราตั้งชื่อ ไอ จี name และตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะช่วยในการที่คนเวลาเขาเขา search หาคุณ อ่า โอเค ถัดไปนะคะ อ่า ถัดไปนะคะ ไอ จี name ตรงนี้อย่าลืมนะคะ ตรงนี้อย่าลืมนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะช่วยในเรื่องการ search ด้วยนะคะ โอเค ถัดมานะคะ ก็คือจะเป็นตัวโพสต์ แล้วก็ตัว follow follow ก็คือยอด follow เนี่ยสำคัญ ถ้าวันนี้คุณเป็นมือใหม่อย่าเพิ่งไปซีเรียส แต่ถ้าคุณเป็นแบรนด์ที่ทำมาสักพักแล้ว คุณอยากให้คนเนี่ยมาติดตามคุณ คุณต้องมียอด follow แต่มันจะค่อยๆเติบโตทุกคนไม่ต้องซีเรียส อันนี้คือเราเราทำไว้ก่อน มันเหมือนเป็นเราพยายามทำเพื่อเราจะได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่เขาจะมาเป็นลูกค้าของเรา คือบางคนเนี่ยเขาแบบปั้นปั้นเป็นแบบปีๆเลยนะ กว่ายอด follow นี่จะเป็นหมื่นเนี่ย อันนี้มันใช้เวลา แต่ไม่เป็นไร คือถ้าวันนี้คุณเป็นมือใหม่เห็นไหมอันนี้คือ ไอ จี เนี้ยโค้ชแอร์ก็เพิ่งทำมาใหม่เลย ก็แบบทำพร้อมกับทุกๆคน เหมือนเราสามารถเริ่มได้ ถ้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคน ถ้าวันนี้คุณอะ ไป follow ใครอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องไปกดไลค์กดแชร์แบบว่า follow กับเราต้องขยัน follow อ่ะถ้าเราเป็นคนใหม่อ่ะก็คือ trick สำคัญเลยนะคะอ่าแอบแอบแอบเปิด trick สำคัญเลยนะคะถ้าวันนี้คุณอยากจะมีให้อยากมียอด follow เยอะๆใช่ไหมคะในหนึ่งอ่า ไอ จี Business ของเราเนี่ยเราสามารถ follow คนได้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย คนใช่ไหมคะเราก็ไป follow คนอ่าแล้วเราก็ไปกดไลค์พอมันถึงปุ๊บใช่ไหมพอมันถึงมันเต็มที่ เจ็ดพันห้าร้อย คนปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ไปแก้เราก็กลับมาเราก็ลบออกเราก็ unfollow แล้วเราก็เนี่ยไปไปตามอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเลยนะคะที่เขาใช้กันว่าเขาเวลาที่เขาอยากจะเพิ่มยอด follow อ่ะอันนี้ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้นะคะรับรองว่าคุณจะได้ผลแน่นอนเลยนะคะโอเคถัดมานะคะ อ่ะ keyword เอส อี โอ อันนี้สำคัญมากๆเลยคืออันนี้ก็คือ คุณต้องบอกจุดขายของคุณอ่ะ อันนี้มันช่วยในการที่จะ research สินค้าของคุณถ้าวันนี้คุณเป็นคนใหม่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะคุณเป็นแบรนด์อย่างเงี้ยคุณต้องแบบมาบอกชัดเจนเหมือนโค้ชแอ้อย่างเงี้ยโค้ชแอ้มาบอกเลยว่าสอนยิง ad อ่าวันนี้วันนี้สอนยิง ad นะสอนทำ personal branding นะอ่าเริ่มจากคนที่แบบว่าแต่อันเนี้ยมันมันจะมีจำนวนจำกัดนิดนึงนะคะทุกคนทุกคนต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องต้องใช้แบบจำกัดนิดนึงเพราะว่ามันเราต้องพยายามสื่อเออพยายามสื่อแล้วก็เวลา keyword ที่คนค้นหาอย่างเงี้ยเราต้องทำให้คนเขาเห็นเรา อ่าในในในช่องอ่า Explorer ใช่ไหมคะของตัว Instagram นะอ่าอันนี้เราเราสามารถทำได้ก็คือเวลาที่เราใส่ตรงเนี้ยคือเรามีจุดขายตรงไหนเราก็ใส่อย่างเช่นใครทำอาหารเสริมใช่ไหมเราอาจจะใส่ชื่อแบรนด์อ่าชื่อสินค้าของเราหลายๆคนจะชอบคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยตรงช่องเนี้ยก็คือช่อง keyword ตรงเนี้ยเป็นช่องค้นหาเนี่ย อันเนี้ยเอาไว้สำหรับ อ่าเอาไว้สำหรับอะไรบางคนจะใส่ชื่อของเราอะไรประมาณนี้ถ้าเราไม่ใช่คนดังอันนี้คือบอกเลยถ้าเราไม่ใช่ชื่อคนไม่ใช่คนดังนะคะเราอย่าไปใส่ตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือบางคนเนี่ยถ้าเราเป็นมือใหม่หรือหรือเราเป็นคนใหม่ๆที่มาทำออนไลน์ ส่วนมากเราจะคิดว่าตรงนี้ก็คือชื่อเราแต่จริงๆเนี่ย เคล็ดลับแล้วก็เทคนิคเลยนะคะที่เขาใช้ก็คืออันนี้เป็นวิธีการเขาเรียกว่าเป็น service ของเราวันนี้เรามี service แบบไหนเราอยากให้คนมาใช้บริการเราแบบไหนเราก็ใส่ตรงนี้เพราะว่ามันจะช่วยในการ search เอส อี โอ คนจะหาคุณเจอแน่นอนเลยนะคะอย่างเช่นคุณขายครีมคุณก็ใส่ชื่อแบรนด์ไปคุณขายแฟชั่นขายเสื้อผ้าคุณก็ใส่ใส่ชื่อโลโก้ของคุณไปหรือคุณสอนทำออนไลน์เหมือนโค้ชแอร์เนี่ยก็ใช้บอกเลยว่าเออสอนยิง ad สอนทำ personal branding คืออันนี้มันจะช่วยให้คุณเนี่ยหา เวลาคนที่เขาเป็นคนใหม่เขาจะมาหาคุณเขาจะหาคุณเจอคุณง่ายก็คือทริคที่โค้ชแอ้บอกไปว่าห้ามใช้คำว่าชื่อตัวเองสต็อกแน่นอะไรประมาณนี้ห้ามใช้เลยนะคะทุกคนอย่าใช้เลยนะให้ใช้คำว่าเนี่ยให้ใช้คำว่าอะไรให้ใช้คำว่าเนี่ยว่าเออเรามาทำอะไรเราเป็นแบรนด์อะไรเราเป็นสินค้าอะไรนะคะ โอเคถัดมานะคะอันที่หกนะคะอ่าอันที่ห้าโทษทีทุกคนอันที่ห้านะคะอันนี้คือเป็นทริคที่ห้าเลยนะคะที่วันนี้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ วันนี้บอกเลยว่าคุณเนี่ยต้องเขียน bio bio คือตรงไหน bio คือตรงนี้ นี่ คุณสามารถสร้าง bio ของคุณได้ตรงไหนเดี๋ยวโค้ชแอ้จะไปสอนเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะอ่ะนี่ไอ้ตรงนี้อยู่ในตรงนี้นี่อันนี้เขาเรียกว่าช่อง bio แนะนำเลยนะคะเวลาที่เราจะเขียน bio เนี่ยให้เรามี call to action อ่ะอย่างเช่นอันนี้เป็น ไลน์ โอ เอ แล้วก็มี link tree ด้วยรวมถึงว่า เนี่ยคำอธิบายเนี่ยเราต้องใช้คำว่าอะไรเราต้องใช้คำว่าร้านเราเนี่ยช่วยเหลือลูกค้าอะไรอย่างเช่นโค้ชแอร์บอกว่าเปลี่ยนมือใหม่เป็นมือโปรในทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ทำไมต้องเลือกร้านเราเราสอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แม้คนธรรมดาก็ทำได้สอนยิงแอด Facebook ไอ จี TikTok Google คือเราทำหมดคือเรา bio เนี่ยเป็นการที่เราจะสื่อว่าเราสอนอะไรเราทำอะไรเพื่อให้คนเขาเข้ามาติดตามเราอ่ารวมถึงอย่าลืมนะคะตัว call to action ด้วยอ่าอันนี้ฝากกับทุกๆคนไว้เลยนะโอเคทั้งหมดห้าวิธีนะคะที่วันนี้โค้ชแอ้นะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตทวนให้กับทุกคนอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่า เราจะเริ่มต้นยังไงนะคะให้เราดูแพงแล้วก็ดูแบบ ดูแพงอะใน Instagram ของเราในดูแพงว่าเอ้ยเราเป็นมือใหม่อะแต่ว่าไม่คิดเลยว่าเราเป็นมือใหม่ใช่ไหมคะเพราะว่าเราดูอะไรดูโปรดูแพงอ่ะอันดับแรกเนี่ยข้อแรกเลยก็คือโปรไฟล์ของเราโปรไฟล์ของเราต้องเป็นนี่รูปต้องเห็นหน้าให้ชัดหรือเป็นโลโก้ต้องเป็นขนาด เก้าร้อยหกสิบคูณเก้าร้อยหกสิบ แบรนด์ของคุณเนี่ยก็คือต้องมีชื่อมียี่ห้ออ่ะอันนี้สำคัญมากๆคุณต้องใส่ไปนะคะตรงโปรไฟล์แล้วก็รูปโปรไฟล์ของคุณก็ต้องคุมโทนให้ไปในทิศทางเดียวกันนะโอเค เหมือนของโค้ชแอร์ใช่ไหมคะก็จะเน้นเนี่ยเป็นสีชมพูออกเนี่ยแล้วก็เนี่ยสีแบบเนี้ยโค้ชแอร์ชอบสีชมพู เราก็เลยเลือกอะไรที่มันเป็นตัวเราเวลาเราเลือกโทนสีเราเลือกคุมโทนอย่างเงี้ยให้เราเลือกในสิ่งที่ มันเป็นเราที่สุดแล้วมันจะรู้สึกว่าเวลาที่คนเขาเข้ามาซื้อของของเราเขาเข้ามาติดตามเราเขาก็จะรู้ว่าอ๋อ ไอสิ่งที่เราทำเนี่ยคือมันเป็นตัวตนของเราจริงๆนะคะอ่าเพราะว่าคนใน Instagram เขาเสพเรื่องสไตล์เสพเสพเรื่องไลฟ์สไตล์นะคะโอเคถัดมานะคะก็คือเป็น ไอ จี name ไอ จี name สำคัญมากๆคืออันนี้นะคะตรงนี้ก็คือ ไอ จี name ของเรานะคะให้เราใส่มาก็คือควรเป็นชื่อที่จดจำได้ง่ายแล้วก็บ่งบอกในความว่าร้านของคุณทำอะไรสอนอะไรอะไรประมาณนี้เหมือนโค้ชแอ้เนี่ยสอนแบบ multi-platform เลยอ่ะในทุกแพลตฟอร์มเนี่ยโค้ชแอ้สอนเลยการทำออนไลน์แล้วก็ใครที่วันนี้นะคะเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นเจ้าของสินค้าหรือเป็นแม่ทีมเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นทีมงานเราก็ใส่ชื่อของแบรนด์ใช่ไหมแล้ว ซี อี โอ แล้วก็ใส่ชื่อแบรนด์หรือ Official แล้วเราก็ใส่ชื่อของเราหรือชื่อแบรนด์รวมถึงเราเป็นตัวแทนนี่ใช่ไหมคะเราก็ใส่ชื่อสินค้าแล้วก็ใส่ชื่อเราไปนะคะอันนี้จะทำให้ดูแบบดูโปรเนาะอันนี้คือหลักการเลยดูแพงเลย ถัดมาเรื่องการโพสต์อ่ะถ้าวันนี้ยอดวิวของคุณยอด follow ของคุณเนี่ยเอ่อเยอะเอ่อน้อยเนี่ยอันนี้ไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าเราทำให้ ไอ จี ของเราดูแพงเนี่ยอันนี้มันก็ทำให้คนเขาเชื่อถือเราแล้วยิ่งถ้าเราแบบมีหลายช่องทางเราทำให้คนเห็นว่าเอ้ยเราดูโปรนะแล้วก็ที่โค้ชแอร์บอกว่าเราก็สามารถไปอะไรเขาเรียกว่าอะไรไป follow คนอื่นได้ไปกดดูคนอื่นได้ไป follow แล้วกดไลค์เราพยายามมีเขาเรียกว่าอะไร engagement กับคนที่เขามาติดตามเราเรากดไลค์ให้เขาตลอดกดแชร์ให้เขาตลอดก็คือ trick เลยก็คือเราสามารถที่จะไป follow คนอื่นได้เราสามารถที่จะไปดูคนอื่นแล้วก็ไปกด follow ได้ถึง เจ็ดพันห้าร้อย คนนะคะเอา trick นี้ไปใช้รับรองว่ายอด follow ของคุณจะเพิ่มนะโดยที่ไม่ต้องยิง ad เลยโอเคถัดมานะคะก็คือ keyword เอส อี โอ นะคะก็คือคุณสามารถที่จะทำให้คนเห็นคุณผ่านการที่คุณเนี่ยนี่มีช่องตรงนี้เขาเรียกว่า bio อันนี้ก็คือเป็นช่อง keyword เนาะของคุณนะก็คือเป็นช่องชื่อที่มันสามารถโชว์ได้นะคะบน Instagram ก็คือคุณมีจุดขายอะไรคุณขายอะไรสินค้าของคุณเป็นอะไรคุณก็ออกมาโชว์เอาเอาออกมาโชว์ให้กับคนอื่นรวมถึงอันนี้มันจะช่วยในเรื่องการเป็น keyword ในการหาว่าเวลาที่คุณเนี่ยคนจะหาคุณเนี่ยเขาจะสามารถหาคุณเจอได้นะคะใน Instagram เนาะโอเค รวมถึง trick ที่โค้ชแอร์บอกไว้ก็คือห้ามใช้ชื่อตัวเองอย่าใช้คำว่าสต็อกแน่นอะไรแบบเงี้ยพวกสต็อกแน่นพร้อมส่งอันนี้ให้ใส่อยู่ตรงช่อง bio แต่ไอ้ตรงเนี้ยให้เป็นชื่อสินค้าชื่อแบรนด์ของคุณนะคะถัดมาสุดท้ายนะคะก็คือ bio นะถ้าคุณทำ bio ให้แพงนะคะรับรองคุณจะมียอด Follow กลับมายอดขายกลับมาแน่นอนก็คือให้เราตั้งคำถามไว้ว่าร้านเราช่วยเหลืออะไรลูกค้าแบรนด์เราช่วยอะไรเราเป็นร้านแบบไหนแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม call to action ด้วยนะคะทุกคนอ่า วันนี้จะฝากทุกคนไว้ทั้งหมด ห้า trick นะคะ แล้วก็อีก trick ที่เหลือเนี่ยสำหรับใครที่สนใจวันนี้โค้ชแอ้นะคะ เปิดคอร์สนะคะ ในการสอน Instagram เนาะตั้งแต่แบบมือใหม่ตั้งแต่เบื้องต้นเลย ทุกคนสามารถมาลงเรียนได้เลยราคาพิเศษนะทุกคน โอเค อ่า โอเค นี่ วันนี้เพิ่งร้อนมาเลยนะ โปรโมชั่นราคาคอร์สโค้ชแอ้ไม่เคยถูกขนาดนี้นะ แต่ว่าอยากจะแบบมาช่วยเหลือทุกๆคนอะที่แบบมีคนมาถาม inbox โค้ชแอ้เยอะมากเลยเอ่อคอร์สเกี่ยวกับการสอน Instagram วันนี้ก็คือตั้งใจมาสอนกับทุกๆคน แล้วก็ตอนนี้มีราคาพิเศษให้กับทุกๆคนนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่เฉพาะ สิบ คนเท่านั้นนะคะที่เข้ามาเนาะอ่าก็คือก่อนวันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ ทุกคนสามารถมาลงได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับโค้ชแอ้นะคะ ไว้เจอกันในไลน์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ